ชุดของเหลวสำหรับถ่ายรถกระบะดีเซลนะครับเป็นชุดยอดนิยมที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ JRC Clutch นะครับวันนี้ผมมาแนะนำชุดของเหลวสำหรับถ่ายรถกระบะดีเซลนะครับเป็นชุดยอดนิยมที่เราจำหน่ายอยู่นะครับเวลาลูกค้าเอารถมายกคลัตช์กับเรานะครับสามารถใช้บริการได้นะครับอ่าเราจะฟรีค่าแรงนะครับเวลามายกคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่ามีอะไรบ้างนะครับหรือลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาสามารถสั่งชุดนี้นะครับไปถ่ายเองได้เลยง่ายๆใช้งานง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละตัวเลยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าเป็นโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ หกลิตรแถมหนึ่งลิตรนะครับเป็นชุด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ดีเซลนะครับน้ำมันเครื่องตัว สำหรับพวก รถ ดีเซลโดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เหมาะสำหรับรถที่มีอายุเกินห้าปีขึ้นไปนะครับหรือเลขไมล์ค่อนข้างสูงแล้วนะครับก็ผมจะแนะนำใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวขวดสีฟ้านะครับโปรโมชั่นตัวนี้ หกลิตรแถมหนึ่งลิตรนะครับราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่าตัวนี้สามารถสั่งซื้อกับเราได้ในเพจเหมือนกันนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกในนี้จะมี สติกเกอร์เล็กๆแถมให้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวป้ายนะครับบอกอายุการใช้งานนะครับเหมาะสำหรับรถกระบะดีเซลหนึ่งคันเลยพอดีเป๊ะนะครับ ทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันนะครับอันนี้ลูกเดิมนะครับอันนี้ลูกใหม่เดี๋ยวทำการใส่ได้เลยครับ นิยมนะครับของ การถ่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับก็ด้านซ้ายจะเป็น Engine Flush Plus นะครับตัวนี้ ด้านขวาจะเป็น Oil Additive ใช้คู่กันนะครับใช้ยังไงเดี๋ยวมาดูเราจะถ่ายให้ดูนะครับพอดีจะทำการถ่ายน้ำมันคันด้านหลังพอดีนะครับก็คือคันนี้ใช้สำหรับ ใส่ก่อนที่จะถ่ายน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่แล้วก็สตาร์ททิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับแล้วถ่ายน้ำมันออกตัวนี้นะครับจะไปช่วยทำความสะอาดคราบตะกันเขม่าในเครื่องยนต์ต่างๆนะครับออกมานะครับก็คือใช้ตัวนี้ใส่ไปได้เลยเริ่มกันที่ขวดแรกเลย Engine Flush Plus นะครับตัวนี้หนึ่งขวดนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้สามารถซื้อผมไปใช้ได้เลยนะครับง่ายๆสามร้อยมิลลิลิตรนะครับ ใช้เลยหนึ่งครั้งนะครับ คือตอนนี้ผมเตรียมการที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมาถึงนะครับเราก็เปิดน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับให้อุณหภูมิรถเย็นก่อนนะครับแล้วก็ทำการเติมตัวนี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ใส่ไปเลย หลังจากเติมเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำยาตัวนี้นะครับ เข้าไปหมุนทำการล้างทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเสร็จปุ๊บ เรามาเติมตัวนี้นะครับ Oil Additive นะครับ ก็พวกเพิ่มประสิทธิภาพ เครื่องยนต์นะครับ เป็นพวกสารหล่อลื่นนะครับ ตัวนี้ใช้ดี ใช้เวลาถ่ายน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยคู่กัน น้ำยา Liqui Moly Oil Additive นะครับ หลังจากที่เราทำการถ่ายน้ำมันใหม่นะครับ ก็คือทำการเติมน้ำมันใหม่ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เราเติมเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ตัว Liqui Moly นะครับ เราจะทำการใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ Oil Additive ตัวน้ำยาจะเป็นสีเทานะครับ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับ Diesel Perk นะครับ ตัวนี้ เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ วาล์วแล้วก็ห้องเผาไหม้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับสำหรับพี่น้องชาวดีเซลนะครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่าดีเซลนะครับ เติมลงไปในถังน้ำมันได้เลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ให้มีน้ำมันอยู่ในถังนะครับ เศษสามส่วนสี่นะครับ หรือถ้าผมแนะนำเนี่ย เติมไปเลยหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ มันจะทำการล้างหัวฉีดนะครับทำความสะอาดหัวฉีดนะครับสำหรับชาวดีเซลนะครับลดพวกเขม่าอะไรได้ดีมากตัวนี้นะครับ แนะนำเลยหนึ่งขวดนะครับ บรรจุ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทครับ ผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะครับ ขวดของเขาจะใช้งานง่ายทุกอันนะครับ เราแค่บีบเปิดได้เลยนะครับ บรรจุมาผลิตภัณฑ์ดีมากนะครับ แพคเกจจิ้งดีนะครับ มีฝาปิดเรียบร้อยปึ๊บเปิดได้เลย อ่าแล้วทำการเติมลงไปเลยนะครับ อันสุดท้ายที่ผมจะทำการถ่ายให้ก็คือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตัวดังของ Liqui Moly เลยตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งแกลลอน ห้า ลิตรนะครับ Coolant Ready Mix ไม่ต้องผสมแล้วนะครับ ผสมมาพร้อมใช้แล้วตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็ลดการเกิดคราบตะกันหรือสนิมนะครับ แล้วก็ช่วยให้อุณหภูมิของรถนะครับ คงที่นะครับ ป้องกันการเกิดความร้อนสูงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรา จอดรถให้เครื่องยนต์เย็นนะครับ แล้วทำการเปิดหม้อน้ำนะครับ ถ่ายน้ำยา หม้อน้ำเดิมออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หลังจากทำการถ่ายน้ำ เดิมในหม้อน้ำแล้วนะครับ เรามาทำการ เติมได้เลยนะครับ ลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้น้ำจะเป็นสีชมพูนะครับ ไม่ต้องทำการผสมนะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเต็มนะครับ พอเต็มเสร็จเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทำการให้เครื่องยนต์ดูดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็คอยเติมเพิ่มนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ สามารถทักมาในเพจ JRC ได้เลยนะครับ เวลาสั่งชุดคลัตช์กับเรานะครับ สามารถสั่งพ่วงไปด้วยได้นะครับ เรายินดีส่งให้ พร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ